ไอตี้ เอ็กต้า ตีต้าแฟมิลี่ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินล่าเถียว ดูดูสีข้างใน ก็ไม่ค่อยน่ากินแล้วอะ
ตัด
ไม่ต้องแกะเลย นี่ไง
โอเคโอ้โห เดี๋ยว
กินเหมือนแบบเป็ดปัก กิน
เป็นปักกิ่งเลย
กินกินอะไรเนี่ย
อืม แม่เอาไปแวะไหม
ต้องเวฟใช่ไหมลูก
กลิ่นแบบ
เอาไปแวะไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องเวฟใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้อง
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 ไม่ไม่ลอง
มันเหนียว
เออเหนียว
ลองลองกินยัง
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินงั้นพัก รอไปเวฟก่อน
ไปเวะก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาครับโย่
โยวัตซัมเม
อุ้ย เห็นว่า
โอ้
อ่ะ เอาให้เขาดูว่าเป็นยังไง
เป็นประมาณ
เป็นประมาณ
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
เออไอ้ตาหยิบเลยอยากกินไม่ใช่เหรอ เหมือนนี่เลยอะ
เหมือนแบบ
นี่เป็นอย่างนี้
เออแล้วมันจับจับห้านิ้วเลยดูดดูดดูด
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ มันจะมันๆหน่อย เดี๋ยวต้องไปเวฟแล้วเอาน้ำมันออก ขอพักแป๊บหนึ่งค่ะขอเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะอ้าว
มันไม่ค่อยเผ็ดนะครับ มันเหมือน
อาอีต้าลองชิมแล้วเป็นยังไง บรรยายให้ผู้ชมฟัง
มัน เผ็ดเผ็ดเหมือนพริกทองเจือ
บรรยายให้ทุกทุกคนฟังทุกคน
นั่นมันชื่อดาราบอก คือเวฟเสร็จแล้วนะตอนนี้คือ
เวฟเสร็จแล้วนะคะ นี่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 โชว์ให้ดู
กลิ่นคือแบบอยากอายมาก
มันจะร้อนหยอดร้อนอยู่ เนี่ยมันจะออกแนวกรอบขึ้นเห็นไหมคะ
เดี๋ยวผมต้องเทน้ำก่อน
มันจะมีแนวกรอบ แนวกรอบ
เออมันกรอบ
มันจะกรอบ แต่กลิ่นของหมาล่านี่คือแรงมาก
กลิ่นหมาล่านี่เลย กลิ่นหมาล่าเลย
กลิ่นหมาล่าแรงมาก ต้องลองให้เด็กๆ
เพราะว่าล่าแปลว่าเผ็ด
ให้เด็กๆทานให้ทุกคนดู ทุกคน เรามาดูว่าเด็กๆจะเป็นอย่างไรบ้าง
ดูเนี่ยนะครับมันแข็งขนาดไหน
อ่ะอ่ะกันไกร
นี่คือกรรไกร
<laughs> ทานเลย
เสียงดังเป้งเป้งเลย
โอ้ร้อนอ่ะ
ฉีกฉีกฉีก
อุ้ยร้อน
นี้มันร้อน
ฉีก
อุ้ย
โอ้กรอบกึกเลย
กรอบกรึบเลย
เขาไม่เรียกว่าฉีกเขาเรียกว่าหัก
หัก หักได้เลย กรอบกรึบ
ดูขอครึ่งหนึ่งขอครึ่งหนึ่ง
อืมกรอบกรึบเลย อ้าว นี่สิ
อืม
กรอบกรึบเลย เผ็ดไหม เผ็ดไหม อ้าว บรรยายให้ทุกคนฟังเลยค่ะ
อืม ชอบ
อืม
อร่อยไหมครับ รสยังไง พูดสิครับ
มัน ไม่เผ็ดครับ เฮ้ยคุณ อันนี้คือผมกินเผ็ดไงผมจะไม่รู้ว่ามันเผ็ดหรือเปล่า คุณ
อร่อยไหมอ่ะอย่างนี้
มันเค็ม
อ่ะเค็ม
มันเค็ม
ๆมันก็เผ็ดๆด้วย
มันมันไม่เผ็ด มัน
ๆแล้วก็ไม่เผ็ด แล้วกรอบไหม
เผ็ด
เผ็ดนิดนึง เผ็ดทนได้
ใช่
แล้วกรอบไหมครับ
ก็
โอเคอยู่
โอเค
เพราะว่าเหมือน
โอเคผ่าน อ่าทานบอกทุกคนเลยว่าผ่านไม่ผ่าน
ผมไม่ผมไม่เผ็ดนะ
เฮ้ย
ให้ผมไม่เผ็ด ผมว่าเหมือนหมูแผ่นอะ
อ่า เหมือนหมูแผ่น เข้าไมโครเวฟประมาณสามสิบวินะคะ ถ้าเข้านานเกินไปมันอาจจะไหม้
ไม่ไม่ไม่
จังหวะนี้กำลังดีเนอะ กำลังกรอบใช่ไหมลูก แล้วมีกลิ่นหมาล่าไหมคะ แต่ยังอร่อยไม่เผ็ด
กลิ่นกลิ่นหมู กลิ่นเหมือนแบบ
กลิ่นหมู
ไม่ได้กลิ่นหมาล่า
อืม ก็ถ้า
กินเหมือนขนมในเซเว่นอ่ะ อันนึงที่มันเป็นห่อสีดำอ่ะ
เนี่ย ถ้า ถ้าไม่ไปเวฟ ถ้าไม่เวฟนะมันจะมีน้ำมันน้ำมันเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าไม่เวฟมันจะมีน้ำมันอุยตายกระเด็น ถ้าไม่เวฟมันจะมีน้ำมันน้ำมัน พอเวฟแล้ว มันจะแห้งขึ้นมาบ้างเนี่ย มันจะแห้ง แห้ง พอ พอเราแห้ง เนี่ย
เออ
มันจะกรอบ เนี่ย หักได้เลย เนี่ย หักได้เลย หักได้เลย ถือว่าผ่านไหมเด็กๆ
ผ่าน เยี่ยม กะว่าจะเผ็ด พี่สาวเอามาหมดเลย ไม่เผ็ด
เตรียมนมเตรียมน้ำไว้พร้อมเลยค่ะ แต่ไม่เผ็ดอร่อยกุ๊บ โอเคจบคลิปดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์อะไรนะครับอืม
อย่าลืมไปกด TikTok ด้วยนะ
เออ
นี่นะคะ อันนี้คือล่าเถียวล่าเถียว บังหน้าบังหน้าน้องอิต้าล่าเถียวล่าเถียว
พี่
อ่ะ ยกยกล่าเถียวโชว์หน่อย จะได้ตัดภาพ จะได้ ไปทำหน้าปก หน้าตาวางนี่
อันนี้คือ อันนี้คือตอนที่ยังไม่ตัดนะ ตอนที่ยังไม่ตัดมันก็จะเป็น
อืม
แบบมีน้ำมัน แต่อันนี้คือตัดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกรอบๆครับเป็น เหลืองๆออกขาวๆนิดนึงเหลืองจางๆแต่ถ้าใครอยากจะไปทำเนี่ยอย่าลืมเอาน้ำมันออกด้วย ไม่งั้นไฟนี่ไหม้แน่
ขอทำภาพหน้าปกหน่อยนะครับ ต้าวาง ตี้ทำไมไปนั่งไกลไกลไม่เห็นหน้าเลยลูก เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆ เอาหน้าเข้ามาตี้ต้องตี้ต้องขยับตัวขึ้นมา
อืม อ๋อร้อนอ๋ออ๋อร้อน
อืม ไม่ โอ้โห ตี้ประชดแม่เหรอลูกถอยหลังไป
อืม
โอเค ถ่ายหน้าปกหน่อย ล่าเถียวนะคะ จบคลิปดีกว่า อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เอ้า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าเพิ่ง หนู จะให้ฟังเสียงก่อน
อือหือ สรุปกล้องไม่ได้ยิน
มันไม่ได้ยินหรอกลูกไกลขนาดนี้
เอาไม่ดีหรอโอเค
เบลลี่คอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ ครีมเทียมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวม สามสิบห้า ชนิด บำรุงสายตา บำรุงสมอง บำรุงกระดูกและข้อ เร่งการเผาผลาญ ปรับสมดุล ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล เป็นเบาหวานทานได้ ประโยชน์ครบ ทานเองได้ ซื้อฝากยิ่งดี
ขอบคุณที่ติดตามเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ